แม่บ้านครบรอบ 50 ปีทั้งทีเปิดบ้านต้อนรับแขกรับเชิญคนพิเศษกันสักหน่อย
แซ่บค่ะ
ครีเอเตอร์สายอาหารสุดแซ่บคุณเบลล่าวิถีไทย
สวัสดีค่ะ เบลล่าจากช่อง TikTok เบลล่าวิถีไทยค่ะ ในช่องก็จะมีคอนเทนต์ประเภทอาหารคือเน้นๆหลักๆเลยค่ะแล้วก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาบ้างเป็นท่องเที่ยวหรือแบบว่าไลฟ์สไตล์เข้ามาด้วยค่ะ
อืม อืมอืม อืม
จะชอบแบบว่าทำอาหารที่เข้าถึงง่ายๆ แบบบ้านๆเราพวกแจ่วป่นส้มตำปลาร้าของแซ่บอะไรพวกนี้ค่ะ
ของแซ่บประมาณนั้น
คลิปแรกเลยก็คือเป็นคลิปข้าวจี่ตาแดงข้าวจี่ปกติของเรานี่แหละค่ะ แต่ว่าจะมีความพิเศษก็คือเบลจะใช้เป็นแจ่วตาแดง
อืม
จะมีน้ำปลาพริกป่นแล้วก็ผงชูรสแค่นี้ค่ะ ความนัว
อืม
<laughs> รสชาติมันก็จะออกเผ็ดๆนัวๆแซ่บๆค่ะ คลิปนี้ 1 ชั่วโมงก็แตก1ล้านวิวค่ะ
อืม
จากนั้นผู้ติดตามก็เข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ
อืมอืม อืมอืม
แต่ว่าคลิปที่แบบว่าทำแล้วเป็นไวรัลเลยก็คือโจ๊กมาม่าแรงบันดาลใจเลยก็คือเกิดขึ้นจากที่แบบว่าแฟนไปถอนฟันมาแล้วทีนี้อยากกินมาม่าแต่ว่าปวดฟัน <laughs> ทีนี้เบลก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอามาม่ามาบด
อืม อืม อืม
ก็เลยใช้โค้กอะค่ะตำตำตำให้ละเอียดแล้วก็เทน้ำร้อนใส่อ้าวกลายเป็นโจ๊กซะงั้น ก็เลยแบบว่าเอาเครื่องโจ๊กใส่เลยใส่ไข่ใส่ขิงใส่อะไร
อืม
ก็เลยกลายเป็นโจ๊กมาม่าสรุปมากินก็อร่อยค่ะ
รู้จักหนังสือแม่บ้านไหมอืม
หนังสือแม่บ้านตัวนี้เบลเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ก็คือช่วงนั้นเบลน่าจะอยู่ประมาณมัธยมต้น คุณป้าที่บ้านเขาจะชอบทำกับข้าว
อืม
เขาก็จะมีหนังสือแม่บ้านแบบนี้แหละค่ะจะใช้สูตรจากเนี้ย
อืม ค่ะ
มาทำให้ทานเคยแบบว่าเอาหนังสือแม่บ้านตัวเนี้ยมาเล่นกับน้องๆ
อืม
เปิดดูพอเจอเมนูที่แบบว่ามันน่าอร่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็แบบว่าจิ้มแล้วก็แบบว่าหยิบเข้าปากอุ้ยกินฉันกินอันนี้นะฉันกินอันนี้นะ อะไรแบบนี้ค่ะเป็น feel เด็ก
วันนี้นะคะเราก็เลยจะดึงเมนูของเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2526 มานะคะชื่อเมนูผ้าข้าวโพดนี่
น่ากินมากจริงๆค่ะ
ให้น้องเบลล่าช่วยทำไปค่ะมาเริ่มทำกันเลย
กุ้งแม่น้ำเผาตามด้วยข้าวโพดเลยนะคะตะไคร้แต่อันนี้เป็นขิง
อือฮึ แล้วก็ โอ้ดูแซ่บมากน้ำเนี่ยเคี่ยวมาแล้วมีส่วนผสมของน้ำปลาตาน้ำมะขามเปียก
สีสันน่ากินมาก โอเค หอมมากเลยค่ะ ขออนุญาตชิม
ได้ไหมคะ
แซ่บค่ะ
อยากลอง
จะบอกว่าเปรี้ยวนำมาในกลิ่นมะนาวหอมมาก เมื่อกี้ชิมไปแล้วคำหนึ่งคือแบบแซ่บมาก
ฉ่ำ ยั่วๆจ้าโอเคเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันด้วยไข่นกกระทาที่เราทำเป็นลูกๆเป็นไข่ดาวเล็กๆอ่ะ
หอมมาก อร่อยมากเลยค่ะ
คือพอมันมีข้าวโพดอ่ะมันก็จะกรุบๆแล้วมันก็จะหวานๆหน่อย
รสชาติจะมีความแบบว่าเปรี้ยวนำแล้วก็จะมีความหอมของสมุนไพรตามมา เป็นรสชาติที่ลงตัวโอเคมากๆเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลย
ค่ะยินดีมากๆค่ะ
สำหรับค่ะ แล้วถ้าพูดถึงแม่บ้าน50ปีเนี่ยคุณเบลล่านึกถึงอะไร
อันดับแรกเลยเบลจะนึกถึงสูตรเด็ด
อืม
ของเมนูอาหารต่างๆ แล้วก็ทริคการทำงานบ้านต่างๆค่ะ ก็คือต้องยกให้แม่บ้านเลยค่ะ
ทีนี้พี่ต้องขอ1เมนูของแม่บ้าน
เบลขอให้เมนูนี้เลยได้ไหม ค่ะ
อ๋อเมนูนี้เลยนะ
<laughs> เพราะว่าชิมวันนี้แล้วรู้สึกติดใจมากๆค่ะจนอยากเอากลับไปทำที่บ้านเลย
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตฝากช่องทางคุณเบลล่านิดนึง
ได้เลยค่ะยังไงก็ขอฝากช่องทางของเบลล่าวิถีไทยด้วยนะคะทางช่อง
ค่ะ
TikTok เบลล่าวิถีไทยค่ะ